สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้อง Bidia Ban Thung Tulip อีกแล้วนะคะอ่ะเด็กหญิง Bidia สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ
เอ่อ ทำเมนูพิซซ่ากับป้าบ้าน
โอ้ยทำเมนูพิซซ่าค่ะ มันไม่ใช่พิซซ่าล
อันูนี้คือพิซซ่า
ก ไม่ใช่แล้วตั้งแต่เปิดคลิปก็ผิดแล้วค่ะทีนี้ <laughs> ผู้ติดตามหนี้หมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยว
วันนี้เราจะมาทำเมนู
อันนี้
กุ้งอบวุ้นเส้น
บอวีบอวี
เออ มีอะไรบ้างคะ
วี
เดี๋ยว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 
จี
มีอะไรมีกุ้งค่ะ มีกุ้ง
คือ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 
มีปลาหมึก
คือ
เออ หั่นเล็กๆค่ะ แล้วก็มีหมูสามชั้นนี่ของ
ฮ่า
Bidia ชอบเลย แล้วก็จะผัดกุ้งใส่ผักให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตค่ะนี่กุ้งแล้วก็ผักบรอกโคลี่ค่ะ บรอกโคลี่แครอท เออ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดฟู้ดค่ะทำเรียบร้อย นี่จะหมูสามชั้นลงแล้ว อาจจะทำไหม
ยายอยากทำด้วยอ่ะ
อา Bidia อยากช่วย
อยากทำเอง
ไอโอยเบาๆ
ทำแบบไหน
เอออู้สามชั้นลงก่อนเลย เอาขิงใส่หรอกมีขิงเอาแต่ขิงนะ เออ พอก่อนพอก่อนเอาแต่ขิง อันนี้เอาไว้ใส่ที่หลังค่ะเอาป้าโรเบิร์ตเอ่อ
เยี่ยมไหม
ทานเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ผัดผักใส่กุ้ง ส่วนเราหมูสามชั้น <laughs> ใช่ไหม Bidia เอาพริกไทยใส่ Bidia
โอเคเวลาทำ
เออพริกไทยดำใส่เลย
ใจใครใคร
ใส่หมดเลยค่ะ เออ แล้วเราก็ผัดแบบนี้ลูก ผัด
ใครอันนี้
แล้วให้หมูสุกก่อน
อันนี้คือปีของเด็กไหม
อันนี้ของเด็กอะหนูชอบไหมหมูสามชั้นชอบไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอให้นะ
ใช่
อันนี้กุ้งกุ้งเดี๋ยวค่อยเอาใส่ทีหลังค่ะ
อันนี้
เออเดี๋ยวรอก่อน
ว้าวอืม
เออ ร้องเพลงร้องเพลงให้คุณลุงคุณป้า FC ฟัง ร้องเพลงช้างช้างสิร้องเป็นไหม
อื
โอ้ยสี่ขวบแล้วยังร้องเพลงช้างไม่เป็นเลยค่ะเอ๊ะช้างช้างช้างสิเอาเดี๋ยวปรุงก่อนค่ะ
ม
เอ๊ะคนเอ
ยายอยากทำเอง
ดู เอาจับจับจับเอาเอาใส่ซีอิ๊วขาวเออใส่ก่อนเลยพอก่อนเอาจับเออซอสหอยนางรมค่ะ นี่จะเอารสชาติยังไงคะเชฟ Bidia ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำลงนิดนึง ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลของเราอยู่ไหน
อยากทำเอง
เอาใส่น้ำตาลเองเลยเอามาใส่ตรงนี้เอาแม่ครัวเอาใส่อีก เอาใส่อีก เอาใส่อีกช้อนนึงเอาพอก่อนนะมันจะหวานไปลูกคุสโซ Bidia เก่งมากเลยปรบมือปรบมือตัวเองก่อน ยังไม่เสร็จเลย เออ นี่ค่ะ
ยา โอ้มามันเป็นสีแบบนี้
มันจะเป็นยังไงคะนี่หมูของเราค่ะเนี่ยเอามา
ทำไมมันเป็นสีแบบนี้
เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนหอมขิงมากเลยค่ะ นี่เอาน้ำใส่ก่อน เราจะเอาเส้นลงไปอบค่ะ หมูเราก็น่าจะโอเค
มาไว้ดูนั้น
เอาหิวน้ำอีกแล้ว Water drink กันเวลาทำกับข้าวทำไมบีเดียชอบดื่มน้ำชอบหิวน้ำเอาวางไว้ก่อนเออเดี๋ยวเอาช้อนมาชิมน้ำซิมันจะอร่อยไหมบีเดีย
มาม่ามันเสร็จแล้วไหม
ยังยังเราต้องเอาเส้นกับกุ้งลงไปอบก่อนค่ะเดี๋ยวชิมก่อน
เดียอยากชิมด้วย นี่มันอร่อยไหม
อืมบีเดียน้ำมูกไหลเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
Nou, Bidia. อร่อย อร่อย
อร่อยไหมยกนิ้ว ยกนิ้วอยู่แต่น้ำมูกก็ไหลค่ะทีนี้เป็นหวัดเออ
ป๊อก
เดี๋ยววางไว้ก่อนค่ะ มันยังไม่พอไอ้นี่สีซีอิ๊วขาว
มันดีโซดู ปั๊มปั๊บ
ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงก่อน
ปั๊บปั๊บเกิน
ซีอิ๊วดำก่อนค่ะ อีกนิดนึง มันยังไม่
So,
Hey, plank.
start so.
มันยังไม่เข้มข้นมีเดีย
Do so.
น้ำตาลด้วยค่ะ
ตัก ตัก
อ้าวบีเดียเอาเส้นใส่เลยทีนี้
เอ่อใส่อะไร
ใส่หมดเลยค่ะ
เรียอยากใส่อีก
เออพุทโซเอาวางไว้ก่อน
โอ้ ย
นี่ เราก็จะคนก่อนค่ะ นี่ อุ้ย
อยู่ในอะไร
เออ รอเส้นก่อน
มันมันสุกแล้วไหม
ยังลูกเดี๋ยวรอก่อน เอากุ้งมาใส่บีเดีย ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนั้นแหละ อันนั้นของป้าป่านี่ของเรา
อันนี้ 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 อันนี้เอาให้ใคร
ใส่ลงหมดได้เลยลูก ใส่ เออเอาเทจับถ้วยมาเทเลย ทั้งหมดเลย ยกถ้วยมายก เออ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันมีน้ำเดี๋ยวเอฟเฟนวัตแต่มันมีน้ำเอาน้ำออกก่อนแต่มันจะไม่แซ่บ นี่ค่ะปลาหมึกก็หั่นเล็กๆอืม
ไม่ให้ใส่ให้เดียวไม่เดียวไม่ชอบกินปลาหมึก
ไม่กินปลาหมึกเหรอลูก
เอาแต่หมูสามชั้น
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 โอเค เออเดี๋ยวปิดไว้ก่อนค่ะ
ใช่ จะแก้เลย
เดี๋ยวเอาไฟเบาก่อนเบาไฟก่อน
เยอะ ใกล้เลย
เออ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนี่นี่ค่ะ เดี๋ยว ช่วงนี้จะไปผัดผักให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตก่อนค่ะเนาะ นี่ค่ะผัดผักเราใส่เครื่องปรุงไทยเหมือนเดิมค่ะ นี่เดี๋ยวดูกุ้งก่อนนะพี่เดียมาดู เอฟฟันดีใกล้กันอ่านี่ไง
Mooie kleur.
มวยเคลือไหม เดี๋ยวเราต้องอันนี้ก่อนอู้เหมือนแห้งไปเลยนะพี่เดีย เหมือนแห้งเลยค่ะอืออุ้ยไหม้แล้วเนี่ย
มองเกลือ
Ja, garnalen top, Lydia.
อู้คะน้าเลยแอนแล้วกุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ
Kom.
อื เดี๋ยวเดี๋ยวมันแห้งค่ะ เดี๋ยวกิ๊บเอาน้ำมันมะกอกใส่อีกเอ้ยน้ำมันงาจ้ะใส่นิดนึงก่อนดูแห้งไป น้ำหมดแล้วเหรอบีเดียน้ำเรา เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนั่นผู้ช่วยใกล้กัน เราเพิ่มได้ค่ะเนาะเพิ่มเติมได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเอานี้ใส่ก็สุกแล้วล่ะค่ะทุกคนเนี่ย ขึ้นช่ายค่ะกับใบหอมวิเดียดู เอาใส่ไหมนี่จะทำไหม
เอาใจ
อะทำเอง ถ้าอยากทำเอาใส่เลยลูก เออชอบคุดกระดาษ เดี๋ยวเราอบไว้ก่อนเราอบไว้ก่อน นี่ค่ะ อบไว้ก่อน อีกแป๊บเดียวก็สุกค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน เอาเอาโอเค ปิดไว้ก่อนค่ะ ดูผัดกุ้งโรเบิร์ต
มามาเบียร์อยากกินแล้วมา
เบียร์อยากกินแล้วว้ายอันนี้ก็แห้งร้อนใส่น้ำนิดนึงเบียร์อยากกินแล้วค่ะทนไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วหอม หอมใช่ไหมลูก
ใช่เบียร์อยากจะเบียร์เบียร์หิวน้ำ
เบียร์หิวน้ำอีกแล้ว
แล้วก็
อ๋อโอเคหิวน้ำอีกแล้วค่ะ
น้องตู้ใช้ทำแบบนี้
น้ำ เอ้ยน้ำมูกก็ไหลบีเดียเอ้ยทีนี้ เดี๋ยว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 น้ำมูกใสมากเลยอะน้ำมูกก็ไหลค่ะ แม่ครัวไปเป็นหวัดมาอีกแล้ว
ปักกี้ ปักกี้
อะไรป้ากิ๊บโอ้ยเรียกแม่ว่าป้าแล้วทีนี้ เดี๋ยวก็พี่เดี๋ยวก็ป้าอยู่นั่นแหละแล้วก็เรียกยายแล้วค่ะทีนี้
ปักกี้
โอ้ยจะเรียก
ปักกี้
อะดูดูเดี๋ยวเราลองชิมเส้นก่อน Even proeven deze
ไก่ กินเตสันปุ่นปุ่นเสียไก่
เดียขอดูเส้นก่อนค่ะว่านุ่มหรือเปล่าต้องเส้นนุ่มๆ
ไก่กิน
Even proeven
เสีย พอปีลงตักตักตักพอปีลง
อืม
มาม่ากินอะไร
อร่อยมากค่ะ
มาม่ากินอะไรหมูสาม
ไกลกันป๊อปอะ
อยากกินหมูสามชั้นแล้ว
อยากกินหมูสามชั้นเยอะค่ะบีเดียบอก โอ้โห ไม่แล้วบีเดียกุ้งอบวุ้นเส้นของเรา
มาม่ายัง
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่เห็นไหมป้า
อยากกินแล้วกินแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ พอดีอยู่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวอยากให้เส้นนิ่มนิดนึงบีเดียเดี๋ยวรอแป๊บนึงหลูกแป๊บเดียว มันจะได้อร่อยอร่อย เดี๋ยวรอก่อน แป๊บเดียวค่ะเอานี่ของใครเอากินผักไปบีเดียแล้วไอช้อนของโรเบิร์ตมาคนแล้วค่ะทีนี้ อันนี้ชิมของโรเบิร์ตก่อนของป้าป่าก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า ผัดผัก แกบอกว่าไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นกินแล้วไม่อิ่มค่ะ
เต็งเต็งเต็ง
ก็เลยจัดผัดผักอีก
เต็งเต็งเต็ง
อู้อร่อยแล้ว
เต็งเต็งเต็ง
Lekker hoor deze เดี๋ยวผักต้องนิ่มนิดนึงค่ะของโรเบิร์ตเพราะเขาไม่ชอบผักแข็งๆค่ะเนาะ
เต็ง เต็ง
อันนี้ของเราเสร็จแล้วนี่บีเดีย นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานก่อน Even wachten เราจะจัดยังไงคะ เอานี่ออกไปก่อน นี่
อ้า
อ่าเปิด
ว ไม่ได้อยากกิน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 
อยากจะกินอย่างเดียวเลยวะ
ไม่ได้อยากกินแล้ว
เราเทลงไปหมดเลยบีเดียทั้งนั้น
เนี่ยของบิเดีย
อันนี้ของบีเดียหมดเลยหมูสามชั้น
บิเดียอยากกินหมูสามชั้นแล้ว
โอ้โห เสียงบีเดียคือน้ำลาย อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันร้อนมากลูก
โอเคมาม่ามาม่าเป่าให้บิเดียเลย
โอ้ย
มาม่าเป่าเลย
อย่าพึ่งลูกสาว
มาม่ามาม่า
ดูกระทะค่ะ
มาม่ามาม่า
ไม่
มาม่าเป่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
มาม่าเป่าเลย
มันร้อนบีเดีย เป่าก่อน เออ เนี่ย เสร็จเรียบร้อย
Deze. Deze vind je ook lekker. Deze
Spekje?
of deze?
นี่ค่ะผัดผักใส่กุ้งของเราพี่เดีย
Mama, ikอยากกินแล้ว
เดี๋ยวนี่เรียบร้อยค่ะ เอาอ่านตาโฟบิเดีย มาค่ะทุกคนมาทานกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยกันค่ะ วันนี้จัดเต็มกับบีเดียค่ะ ใช่ไหมคะอ่ามีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งค่ะ หมูสามชั้น โอ้โห ส่วนของป๊าป๊าโรเบิร์ตนี่เลยค่ะ ผัดผักใส่กุ้ง <laughs> ผักเยอะ
Wat heb je?
Biertje.
เบียเจ
Wil je proosten?
Ik heb, ik heb nog een water.
ว่าเถอะอ่าบีเดีย
Siroop.
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อน
Even proosten.
อื ม
Proost.
Prost ป้าป๊าป๊ามีเบียร์เยอะจังเลยบีเดียโอ้โหอืมเอาเอาอันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวในซ่อมหนู
สวัสดีครับ
Smakelijk eten
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแต่หนูเป็นผู้หญิงหนูต้องบอกสวัส สวัสดีค่ะบีเดียเอาวุ้นเส้นกับอะไรคะเนาะวันนี้อากาศดีค่ะกิฟกับบีเดียพากันไปซื้อหมูสามชั้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
Smakelijk eten.
ยิมโบแถวบ้านนี่ค่ะ เขาจัดร้านใหม่สวยมากเลย Jumbo heeft nieuwe winkel gedaan heel mooi
Ja, ik heb nog steeds niet gekeken.
น้องบีเดียนี่ปลาหมึกอร่อยมาก อันนี้หมูสามชั้นแล้วก็กุ้งหลกแล้วปอกให้มาม่าปอกให้ก็ได้กุ้ง อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดมันเผ็ด เอาส้อมหนูไปไหนวุโซแอมปิกหนูไปไหนช้อนกับส้อมหนูไปไหน หายไปไหนเอาเอานี้ อืม มันหายไปไหนอ่ะ อื หนูเอาไว้ตรงไหนมาม่าไม่เห็นแล้ว <coughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอาหรอก เอาอันนี้ก็ได้อะเอาคนละอัน มันอยู่ตรงไหน เอามาแล้วมันหายไปไหนเขาเดินได้ด้วยเหรอวุโซแอนปิป <laughs> ช้อนกับส้อมแล้วยังไม่เอามา
Woezel en Pip.
แค่อีกเวทนิดว่าเดี๋ยวไปหาให้ก่อนค่ะ
Hier, haar bordje.
No ไอ้ไอ้ lepel and fork มันไม่มีแล้วนะพี่เดีย เอาให้แล้วหนูเอาไว้ไหน หาไม่เจอไม่รู้ไปไหนกันไม่เป็นไรกินส้อมนี้ก็ได้หรอกลองชิมก่อนลองชิมก่อนวุ้นเส้นนุ่มไหมอืม <laughs> Alleen spek อืม
Alleen spek, Bidia.
อืม
Moet ook andere dingen eten. Hey.
ทำปลาหมึกให้บีเดียชิ้นเล็กมากเลยบีเดียเนี่ย
Anders pakt Bidia, pakt papa de spekjes weg.
Nee.
Nee? Papa pakt de noedel.
ให้ป๊าป๊ากินเลยนู้น
Even proeven.
อืม
Mag ik ook?
Ja hoor, hier, heel veel daar.
อื ม อร่อยบีเดียดูกุ้งตัวใหญ่เอ้าไก่อืม
กลุ่มกลุ่ม
ไม่ใช่กุ้งลูก
มาม่ามาม่าแก่แล้วไหม
แกแล้วลูก กุ้งค่ะ ไม่ใช่กุ้ง
กลุ่ม
อืมโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆบีเดียเอาให้บีเดียกี่ตัว สามตัวเลยไหมเล็กกับป๊าป๊า
Mhm.
สมาร์ทคูดเลย
Garnaaltjes, Bidia.
อร่อยมากเลยค่ะ
Garnalen. Of gamba.
คำบ่าอืมอย่างแซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ากินไม่หมดห่อไปทำงานค่ะคลิปเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานค่ะ เดี๋ยวห่อเลย เยอะ <coughs> วุ้นเส้นสองห่อค่ะนะวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำสองร้อยกรัม โอ้โห ได้เยอะมาก อืมหมูสามชั้นไปเดียว กินเส้นด้วย เล็กเกิดผัดผักอร่อยไหม
Mhm.
ผัดผักอ่ะ อืมเอาเช็ดด้วย หนูทำแบบนี้หรอกเส้น ดูด เอาเน่เน่เน่ทำเองเหรอ no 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 ไหนขอดูหน่อยค่ะปลาหมึกหายไปไหนหมดแล้ว อยู่ข้างล่างเลยไปเดียว <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ พากันเป็นหวัดแล้วค่ะทีนี้ Vandaag is heel mooi weer.
Ja, ik zag de, de zon schijnen.
We zijn naar een, ja, de Jumbo geweest.
Oh, ik dacht naar het zwembad.
Ja. No.
Ja, mooi weer. Dan ga je naar het zwembad, toch?
เอออากาศดี ค่ะสิบห้าองศาแดดออก
Of niet? Of naar de speeltuin?
แล้วก็เลยพาบีเดีย
Ja, naar de speeltuin.
พาบีเดียไปหาไอ้ไอ้นั่นบีเดีย
ที่ไหน
เราไปซื้ออะไรนะ
เวียอยาก
ซื้อยาคูยาคูกับอะไรนะ กับไอ้หมูสามชั้นให้หนูอ่ะ บีเดียหนูหากินปลาหมึกหน่อย โตมาจะได้กินเป็นเพื่อนกันลูก <laughs> เร็ว
Wil je proeven?
อืม วัดเสริมเนาะโอ้กับน้ำจิ้มอร่อยมากหึ
Weizenbier. Dat lijkt een beetje op wit bier. Weizen.
ไหนลองชิมหน่อย <laughs> เบียร์ป่ะ เบียร์
Nee, wijn.
นึกว่าไวน์
Deze.
อืมนนโชว์หน่อย What is the name?
Het merk is Grolsch.
Kroot. Oh, this is lekker.
Grolsch.
Lekker bier เนาะ Kroot
Mama jou lekker?
ดมดูค่ะ
Even ruiken.
Mm.
เฮ้นี่วีเดียบอกนี่ ไม่ใช่ของเบียร์ของวีเดียต้องเป็นซีโรป
Mooi glas, Media.
Kijk.
Mooie kleuren, hè?
ของวีเดียต้องเป็นซีโรปค่ะ
Een kerkje. Een kerkje. Leffe glas. <laughs>
ไปโรงเรียน กินเบียร์กินลอง กินเยอะๆ กินแข่งกัน กินแข่งกันใครจะกินเยอะกว่ากัน
Ik mis Singha bier.
โรเบิร์ตบอกว่า คิดถึงเบียร์สิงห์ค่ะ เบียร์สิงห์นี่ เย็นๆก็อร่อยนะ อร่อยทุกเบียร์เลยค่ะ เดี๋ยว favoriet
Favoriet, ik heb heel veel favoriet. In Thailand is Singha favoriet.
เนี่ยอุ้ยท้ายหลัง ชอบเบียร์สิงห์จากโรเบิร์ต
Ja.
ป้าเส้นมีเดียว โอ้ขออนุญาตใช้มือเลยค่ะ ยาว
Lekkere noedeltjes. En spekjes.
กินแต่หมูสามชั้น
En koen.
อร่อยไหมหมูสามชั้นอ่ะ อยากกินตั้งแต่ถือมาแล้ว <laughs> วีเดียอีกแค่เผื่อปากไอ้ฟานดียุ่มโบใส่ใส่โอ้อีวิวเอเซนไซเซสเปก
Wel, speklapje.
yeah
Media is straks ook een speklapje.
อืม
Mm.
Mm-mm.
ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวก็อ้วน เหมือนหมู
Mm.
Bidia een speklapje?
อุ้ยอร่อยมากค่ะ
Mm-mm.
อืม
Mama.
Yes ค่ะไก่ heel groot กุ้งก็ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เราใส่สิบกว่าตัวเองค่ะเนี่ย ตัวหนึ่งนี่คำใหญ่มาก
Dit zijn uh,
Nee, ik vind heel lekker die garnalen.
Black Tiger.
Black Tiger อืม
Hm.
กุ้งลายเสือค่ะ
Uit je eigen farm.
เฮ้ย <laughs> ไม่ได้มาจากฟาร์มตัวเองหรอก อืม
Waarom heten die Black Tiger?
ไม่เคย
Jij bent uh, Thai, dat moet je weten toch? Speciaal over
อ่า
Koen.
นี่ ไม่รู้ค่ะเห็นลายลายหลังลายลายลายเสือ
Farangnaam.
อร่อยดีฝรั่งอะไร
Arroy die?
Yeah it's lekker
Oh.
Die ook eh selderij
Oh, lekker. Bleekselderij.
อืมขึ้นช่ายฝรั่งอร่อยค่ะ อือเจอแล้ว อร่อยไหมลูก ยกนิ้วให้มาม่าไหมโอ้ยบีเดียก็เป็นคนทำ
Mommy.
อืม
Lekker gekookt, Bidia. De duim omhoog zo.
เออ
Mm. Eh, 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 eh.
เดี๋ยวจะสำลักเอฟเอฟตอนนี้ไปโรงเรียนค่ะ
En lekker uitgeslapen vanmorgen, Bidia?
Nu moet Nederland heel veel Nederlands praten. Bidia is uh, Nederlandse taal gaat niet goed.
Hm?
ภาษาดัตช์
Zij wil alleen maar thuis praten.
ภาษาดัตช์แพ้เขาค่ะตอนเนี้ย ภาษาไทยชนะเลิศได้ที่หนึ่งในห้อง
Ik zou...
เพราะไม่มีใครพูด <laughs> แต่ภาษาดัตช์นี่ช้ากว่าเพื่อนค่ะ ต้องให้เอนักบำบัดภาษามาช่วยค่ะ อืม คุณครู เดี๋ยวกิฟให้เพื่อนโรเบิร์ตมาช่วยสอนด้วย ให้คุณป้าเฮเลนมาช่วยสอนอีก Tante เฮเลน helpen อาโน helpen samen spelen ต้องให้พูดภาษาดัตช์เยอะๆ
Ja.
กลับประเทศไทยหนึ่งเดือนภาษาไทยแตกฉานมากเลยค่ะ กลับมานี่พูดไทยชัดมาก
Met, de, met die Maila wilde babbelen. Van mij.
ไมลิน
Mylene, sorry.
อย่าน้องไมลินนี่โอ้โห พูดดัตช์เก่งมาก น้องนาบีก็พูดเก่งค่ะเนาะไอพูดเก่งมาก แต่บีเดียพูดไทยเก่งมาก <laughs> เดี๋ยวต้องรีบเรียนค่ะ ต้องเอาต้องต้องเรียนภาษาดัตช์เสริมแล้ว เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนค่ะ เดี๋ยว
Hetzelfde als mama, hè?
ช้า
Goed thuis, maar geen goed Nederlands.
เหมือนมามาเลยโรเบิร์ตบอก พูดภาษาไทยเก่งแต่ภาษาดัตช์ไม่เก่ง อืมให้ไป อืม
Is te moeilijk.
Ja. Maar kan wel hoor. Je kan heel
Papa ook, kan ook geen goed Nederlands.
ป๊าป๊า kan helemaal niet Thai praten ป๊าป๊าพูดไทยก็ไม่ไม่ได้เหมือนเราหรอกวิเดีย
อาบน้ำฝนตก
อาบน้ำฝนตก
ชงแก้ว เมาเมาเร็วเร็ว
ชนแก้วมอมอเร็วๆ ได้แค่นี้
สวัสดีครับ
อืม ขออภัยค่ะ
สวยจังเลย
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 สวย
สวยจังเลย ไม่ใช่สวยสังเลย
Nou, dat is Ishan, hè?
สวยจังเลย โอ้ย น้องบิเดียไม่กินวุ้นเส้นเลยเหรอลูกอืม
Dus jij was bij de Jumbo.
อืม
En wat heb je daar gekocht?
Snoepen
Speklapje.
Spek en snoepen
Snoep.
บิเดียซื้ออะไรบอกก็เปล่าช็อกโกแลต
Goed tanden poetsen, hè?
ช็อกโกแลตเดี๋ยวบิเดียซื้อช็อกโกแลตค่ะ
Alleen 's middags nog snoep, 's avonds niet meer.
ป๊าป๊าไม่ให้กินตอนเย็นแล้วค่ะ ขนม เดี๋ยวฟันผุไปเดียว
ตอนเย็นไหม
ตอนเย็นเดี๋ยวมันจะฟันผุเดี๋ยวลูก
ตอนเช้าไหม
ตอนเช้าก็ไม่ดี ต้องกินตอนบ่าย กับน้ำชานิดนึงได้อยู่
อยากเอาน้ำแช่แล้ว
น้ำชาไงกินข้าวอยู่
แหะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเล่น อืมอืมอืม
อยากกินกับมาม่าแบบนี้
อืมกัดขนาดเลยเอ๊ะเล็กเกินเดซ่กุ้ง อันนี้อร่อยจริงๆค่ะ
Wat is het verschil?
กุ้งเอ๋ยลายเสือดำเหรอคะหลังหลัง
De saus. Wat is het verschil met de garnalen? De smaak? Wat?
มัน what is verschil โรเบิร์ตถามว่ามันมัน
Maar je doet... Of die sambal is lekker.
มันแตกต่างกันยังไง
Hm?
เนื้อมันเด้งดีอ่ะ It's heel like fresh ขนาดเลยนี่เว้ยนี่มันเหมือนกุ้งสดเลยอ่ะ
Oh. Lekkerder dan die kleine.
ย่าแล้วมันตัวใหญ่มันอร่อยกว่ากุ้งเล็กค่ะ
Oh.
อันนี้ซื้อมาจากออดี้ซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ได้มาจากแมคโคร
Mhm.
ส้มตำก็มีมันคนละสายพันธุ์
Wat is de smaak?
Zelfde smaak maar is ik weet niet is lekker ตัวใหญ่
ดูน้ำ
หิวน้ำอีกแล้ว เพิ่งจะกินไปเอาน้ำอีกแล้วเหรออืมชอบกินซีโร่ค่ะ ชอบดื่มน้ำหวาน โน้นเลยค่ะ ตอน summer น้องบิเดียปิดเทอม summer ของเนเธอร์แลนด์ก็ช่วงเดือน เอ่อกรกฎาสิงหาค่ะ Summer Zomervakantie is uh, in juni en augustus toch voor de kinderen ja
Ja, meestal juli.
Juli
Ja,
อ๋ออย่ากรกฎาสิงหาค่ะ
in augustus. Ja.
หกอาทิตย์ค่ะ ปิดเทอมช่วงไอช่วง หน้าร้อน
Mag ik een liedje?
หน้าร้อน
Mag ik een liedje aan? Ik vergeet een liedje.
เอาทำไมไม่ต้องเอาหรอกลูก เอาหลอดทำไม อืม
ได้ได้ลืมก่อน
ไม่ต้องลืมหรอกกินอย่างนั้นอะ
เอออยากจะก่อนก่อน
หนูโตแล้วหนูไม่ใช่ baby ลูกเออ
อยากจะก่อน
อืมเอามือไปใส่ทำไม
หนูจะล้างมือ
อืม
ไม่ให้อัน
ไปล้างมือเลยนะ It was my hand จ้ะ
Mm.
เมื่อกี้ไหม
Papa wil je deze ook proberen? Echt lekker.
Ja, doe maar eentje. Mhm.
เดี๋ยวให้โรเบิร์ตชิมกุ้งอันนี้ก่อนค่ะ Super lekker hoor. Mm. Just eat like that. It's heel lekker. Yeah.
อืม
Zie, zie je wel? Is het lekker, no? Eat all ไหม One time. Just eat all garnalen. And then you full under. Aqua. Zie je wel? Is
Meer smaak.
heel
Ja.
เออ อย่า meer smaak รสชาติเยอะกว่าค่ะโรเบิร์ตบอก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าขิงแคมเบอร์แล้วก็อันนี้
Mm.
Zie je wel lekker เด้อ
Arroy. Ja, lekker. Ik eet alles op. Soep.
นี่ นี่ไงเฮียเฮียเฮีย
Ja, maar meer.
ให้กินหมดเลยกินเลยเหลือตัวเดียวนั่นแหละ
ตัวเศร้า
ฮะอืมของเราค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยลูกทุจ้าส่งจูบด้วยค่ะทำไมเบาจังเลย โอ้ย
Heel zacht.
โอ้ยส่งจูบอะไรเนาะเออ อย่างนั้นหน่อยรัวๆเลยค่ะ คุโซ